ว้าว ปลามาแล้วพี่น้อง ปลามาแล้วนะจ๊ะ ปาด เป็นนะ วันนี้เราลงกี่โลนะลูก 40 โลจ้ะ วันนี้เราลง 40 โลนะจ๊ะ เป็นนะพี่น้อง ปลามาแล้วเด้อ ไม่ใช่ปลาช่อนคางดำ เอ้ย ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะคะ ปลานิลค่ะ ปลานิล ปาด พี่น้อง มาดูใกล้ๆ อันนี้ลูกสาวก็เตรียมบ่อเรียบร้อยแล้ว ขัดบ่อเรียบร้อยแล้ว น้ำใสกิ๊กเลยค่ะ นะ ปลานิลนะจ๊ะ ปาด มื้อนี้ไซส์กำลังงามเลยพี่น้อง ไซส์โล 1 โลขึ้นไปนะคะ นะ อุ้ย ปาด มีแต่ตัวงามๆ พี่น้องมื้อนี้ รถอีหยังนี่ 40 โลนะคะพี่น้อง อาจจะเลย 40 โลก็ได้ ป๊าด มีแต่ตัวงามๆ ตัวใหญ่ๆ เป็นตาเผาดีพี่น้อง เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บ ต้มปลาก็แซ่บ เผาก็แซ่บ ทอดก็แซ่บ ปลานิลลุยสวนแฮงแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ผู้ใดสิมาร้านก็มานะคะ ผู้ใดบ่มาก็โทรมาสั่งนะคะ
20.5. 22. 42.
3 โล ตัวน้อยๆ นี่แข็งแรงขนาดวะ เออ ไป ว้าว เออ เอาอีก เอาอีกสองถัง ปัดโธ่ เต็มบ่อพอดี
그래서요.
เน่ 감사합니다 พุ่นน่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พุ่นน่ะ มีแต่ตัวงามๆ ไปแล้ว
สวย
เออ